นี่ก็จะเป็นน้ำโอ่งนะคะ ที่เราจะเอาทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำประปานะคะ เราจะทดลองสองน้ำดูค่ะว่า ระหว่างน้ำประปากับ น้ำโอ่งที่เราลองไว้อะอย่างไหนมันจะแดงดีกว่ากันค่ะ นี่นะคะระหว่างน้ำฝน กับน้ำประปาค่ะ ตั้งไว้3 วัน อีก3 วันเรามาดูกันว่า เราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำสองอย่างนี้อย่างไหนมันจะแดงดีกว่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ ฮอร์โมนไข่นะคะ ไข่3 ใบค่ะ ไข่3 ใบ แล้วก็ผงชูรส3 ช้อนนะคะ ผงชูรส3 ช้อน ผงชูรส3 ช้อน แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา3 ช้อนเหมือนกันค่ะ น้ำปลา3 ช้อน โอเค น้ำนี้จะเป็นน้ำฝนนะคะ น้ำฝนที่เราเอามาลองไว้3 วันแล้วค่ะ เราจะใส่ไข่ไป3ช้อนนะคะ3 ช้อนค่ะ แล้วก็เราจะผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เขย่าไว้ค่ะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ เราก็จะเอาตากแดดไว้ เราจะลองดู2 อย่างค่ะ คือเราใส่ไข่ กับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับที่เราใส่จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง อย่างเดียว เพื่อเติมหัวเชื้อ อย่างไหนมันจะแดงดีกว่ากัน แล้วก็ขวดนี้เราจะใส่แค่ไข่3ช้อน จะไม่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบดูว่า อันไหนเขาจะแดงเร็วกว่ากัน ค่ะ เราจะแยกไว้นะคะเราจะแยกไว้ เราจะลองดูว่าอันไหนเขาจะแดงดี กว่ากัน3ช้อนเหมือนกันนะคะ3ช้อนเหมือนกัน ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ทำไว้ใช้ ทำไว้ใช้เราเอาไว้ ราดรด ต้นไม้ดอกไม้ ราดรดดิน ช้อนนี่จะ เล็กไปหน่อยนึง ตึงนิดนึงค่ะ โอเค โอเคค่ะ เราจะ เอาไว้นะคะ โอเค สีขวดนี้จะเป็นที่เราไม่ได้ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และส่วนนี้ เรา เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วเรามาดูกันว่า10 กว่าวันเรามาดูกันว่าอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับ ฮอร์โมนไข่ ตัวนี้อันไหนมันจะเป็นเร็วกว่ากัน